จุ๋ยเครียดหนักหวั่นกระทบลูก จากนางเอกมากฝีมือก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดป้ายแดง สาวจุ๋ย วรัทยา นินคูหา เลยเต็มที่กับละครเรื่อง จังหวะหัวใจนายสะอาด ได้สามีสุดหล่อพุฒ พุฒิชัย เกษตรศิลป์มาเป็นพระเอก ประกบนางเอกฮอต ใหม่ดาวิกา และนักแสดงอีกคับคั่ง เลยให้จุ๋ยเล่าชีวิตในมุมผู้จัดละครที่เจอหลากหลายเรื่องราว เรื่องนี้สนุกมาก คือนักแสดงในเรื่อง เราเคยร่วมงานกันมาแล้ว เราก็จิ้มว่าคนนี้เคยทำงานด้วยแล้วนิสัยดี รวมถึงการแสดงดี คาแรคเตอร์เหมาะกับเรื่อง เมื่อนักแสดงน่ารัก ทีมงานน่ารัก ผู้กำกับน่ารัก ก็เลยทำให้การทำงานในเรื่องนี้มัน smooth คือมันมีปัญหาระหว่างทางแหละ แต่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องคน เป็นปัญหาเรื่องอื่นๆ ที่เราก็พอแก้ไขได้ ถ้าเกิดสมมติว่า คนที่ทำงานร่วมกันแล้วมันมีความสุข มันก็จะไปด้วยกันได้ดีค่ะ ดังนั้นเราก็ไม่ค่อยมีความล่าช้าของงาน พุฒเคยบอกจุ๋ยว่าลุยงานจนเป็นโรคเครียดสะสมแบบไม่รู้ตัว ใช่ค่ะ หมอเพิ่งบอกว่าจุ๋ยนั้นจะเป็นโรคทำงานแบบ perfectionist คือจุ๋ยไม่เคยรู้เลย เพราะจุ๋ยเป็นคนชิลมาตลอด มากองหน้าก็ไม่ได้แต่ง แต่ความ perfectionist ของแต่ละคน มันอาจจะไม่ใช่การแต่งตัว แต่มันคือเรื่องงานที่อยากให้ดี อยากให้ทุกคน happy หมอก็บอกว่านี่แหละ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ทำงานกับพุฒซึ่งใกล้ตัวมาก มีปัญหาอะไรไหม กับพุฒไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าพุฒ support จุ๋ยทุกอย่าง พุฒแชร์ความรู้สึกตอนที่จุ๋ยเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดี เขาจะรู้ทุกอย่าง แต่จุ๋ยเองนี่แหละที่คุยกับพี่นาย สรัตวดี ผู้กำกับว่า จุ๋ยไม่อยากให้พุฒมารู้งานเบื้องหลังมากนัก เพราะจุ๋ยไม่อยากเอาเรื่องไปหนักใจให้เขา เพราะเขาต้องอยู่หน้าจอ และต้องมาพะวงกับจุ๋ยด้วย เห็นว่างดรับงานละครแล้ว คงหายไปนานพอสมควรเลยล่ะค่ะ จนกว่าจะมีน้องเลย กว่าจะเลี้ยงน้องอีก แต่ณวันนี้ก็ยัง 50-50 ว่าจุ๋ยจะมีได้หรือเปล่า จะมียากไหม ใจมันก็เริ่มโหวงๆเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมา แต่ใจก็ยังเชื่อนะคะว่าเขาจะมา ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน และในอนาคตมีอายุกว่านี้ แล้วจะมารับบทอะไร เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่จุ๋ยรักการแสดงละครมาก บางทีอยากเข้าไปเล่นเองเลย แต่ถ้าจุ๋ยจะต้องมารับผิดชอบหน้ากล้องด้วย จุ๋ยจะท้องไม่ได้เลย ก็เลยต้องเลือกครอบครัวก่อนค่ะ